อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี เตรียมความพร้อมบุคลากร บุคลากรเปรียบเสมือนด่านหน้าในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ สัตว์ป่า และบริการนักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อตอกย้ำมาตรฐานการทำงาน เราเริ่มต้นด้วยการทดสอบความรู้ทั่วไปสำหรับพนักงานจ้างเหมาบุคคลภายนอก และลูกจ้างชั่วคราวรายเดือน ณ ที่ทำการอุทยาน การทดสอบนี้เป็นเครื่องมือวัดผลความเข้าใจในระเบียบ ข้อบังคับ รวมถึงองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์ที่เป็นหัวใจสำคัญในการปฏิบัติงานอย่างถูกต้อง ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ตรวจสารเสพติด สำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานลาดตระเวนทุกนาย ไม่ว่าจะเป็นที่ทำการอุทยาน หรือหน่วยพิทักษ์ที่ ทบ.1 เกาะห้อง สมรรถภาพทางกายที่แข็งแกร่ง คือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการเดินป่า ปีนเขา หรือปฏิบัติการในทะเล การทดสอบนี้ไม่เพียงแต่ประเมินความพร้อมของร่างกาย เพื่อรับมือ ยังสร้างความตระหนักถึงความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ตอกย้ำมาตรฐานการทำงาน ความมุ่งมั่นของอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี ในการมีบุคลากรที่มีความรู้คู่ความพร้อมในการพิทักษ์ผืนป่าและท้องทะเล เพื่อส่งต่อความงามและสมบูรณ์นี้ให้คงอยู่ตลอดไป